ฮือฮาเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาแรกในประเทศลาว พร้อมเปิดกันยายนนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ ฮือฮาเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาแรกในประเทศลาว เริ่มก่อสร้างแล้ว พร้อมเปิดให้บริการเดือนกันยายนนี้ หลังจาก CPALL ได้ลงนามข้อตกลงตั้งเซเว่นอีเลฟเว่นในลาวตั้งแต่ปี 2563 โดยให้สิทธิ์ 30 ปี คนลาวแห่แชร์สนั่นโซเชียล สำนักข่าวลาวได้เปิดเผยภาพก่อสร้างเซเว่นอีเลฟเว่นแห่งแรกในประเทศลาว จนล่าสุดกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ของประเทศลาว หลังจากมีคนเปิดเผยว่าจะก่อสร้างขึ้นที่ใด ทั้งนี้เซเว่นอีเลฟเว่นแห่งแรกในประเทศลาวนี้กำลังก่อสร้างใกล้กับท่าอากาศยานนานาชาติวัดไต มีกำหนดการที่จะเปิดขึ้นเดือนกันยายน 2566 นี้ สำนักข่าวลาวเคยรายงานไว้ว่า CPALL ลาว ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ CPALL ได้ลงนามข้อตกลงตั้งเซเว่นอีเลฟเว่นในลาวในปี 2563 โดยให้สิทธิ์ 30 ปี ในช่วงแรกมีการคาดการณ์ว่าจะเปิดสาขาแรกที่เวียงจันทน์ โดยตามแผนจะเปิดสาขา 5 สาขาแรกในเวียงจันทน์และหลวงพระบาง เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของชาวลาวกันนะครับ ที่มีการมาเปิดเซเว่นในประเทศลาว เราไปเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ฉันหวังว่ามันจะล้มเหลว บริษัทยักษ์ใหญ่เช่นนี้ทำลายบิสเนส เพียงแค่ดึงเงินทั้งหมดที่มันสามารถทำได้จากสังคมทั่วโลก ฉันสนับสนุนมินิมาร์ทแบรนด์เนมขนาดเล็ก ความคิดเห็นต่อมานะครับ จัด KFC Burger King และ McDonald's ด้วย สงสารเด็กๆทุกคนที่ต้องโตมาโดยไม่มีร้านฟาสต์ฟู้ดเหล่านี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เห็นด้วยอย่างยิ่ง สนับสนุนแฟมิลี่มาร์ทท้องถิ่น จักรวรรดินิยมของอเมริกัน ความคิดเห็นต่อมานะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นส่วนใหญ่เป็นแฟรนไชส์ ดังนั้นนี่อาจเป็นเจ้าของโดยกลุ่มชาวลาวในท้องถิ่น ความคิดเห็นต่อมานะครับ โอกาสที่จะล้มเหลวเป็นศูนย์ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ร้านค้าสะดวกซื้อรายใหญ่เหล่านั้นจะทำลายธุรกิจในท้องถิ่น ซึ่งลดลงเป็นครั้งคราว และจะสนับสนุนอัตราเงินเฟ้อสูงอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ได้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์มากขึ้นเรื่อยๆ และลดลึกถึงเศรษฐกิจที่แย่ในท้องถิ่น ความคิดเห็นต่อมานะครับ บางทีคนลาวอาจจะสร้างร้านอาหารลาว หรือร้านอาหารที่เชี่ยวชาญด้านอาหารลาวก็ได้ สิ่งนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของประเทศ ความคิดเห็นต่อมานะครับ จุดเริ่มต้นของจุดจบ อีกขั้นตอนหนึ่งของการสูญเสียตัวตนและเอกลักษณ์ของมัน ความคิดเห็นต่อมานะครับ ลาวภายใต้การปกครองจากประเทศไทย ประเทศไทยได้เงิน อาหาร เครื่องใช้ สื่อบันเทิง ภาษา ทีวี ลาวข้างหน้าจะไม่เหลืออะไรแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับ เรียกได้ว่าคนจีนชอบร้านเซเว่นมากๆ ถ้าไปเปิดในลาวจะยิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะขึ้น ความคิดเห็นต่อมานะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นสัญชาติไทย เป็นบริษัทในเครือ CP บริษัทค้าปลีกยักษ์ใหญ่ของไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ จีนน่ากลัวกว่า ลาวไม่กล้ายุ่งด้วย แต่กรุ๊ปทัวร์ไทยนี่ตำรวจลาวชอบเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็สะดวกซื้อนะ ใครๆก็อยากเข้า ที่ไหนก็อยากให้ไปเปิด แต่ความอคติของคนไทยบางคน ปิดหูปิดตา ไม่ฟังไม่คิดไม่มองประโยชน์อะไรเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวลาวมีรายได้น้อย ใช้ของในร้านสะดวกซื้อ เลยต้องใช้เวลานานกว่าจะขยายธุรกิจนี้ ร้านค้าเหล่านี้เหมาะสำหรับชาวต่างชาติที่จะซื้อของว่างและสิ่งของเพิ่มเติม แต่ไม่เพียงพอที่จะผลักดันให้มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว รวมถึงร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนานาชาติสำหรับชาวลาว ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ